Language, culture, travel, occupation, student life, student stories. Can listen to Event Campus, one hundred two point two five megahertz M S U Radio.
สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Event Campus ครับรายการที่จะพาทุกคนไป สำรวจเรื่องราวที่น่าสนใจในชีวิต มหาวิทยาลัยชุมชนแห่งการเรียนรู้ และก็โอกาสในโลกยุคใหม่นะครับที่ เราจะมาพูดคุยกันทุกเรื่อง ตั้งแต่ เทคโนโลยีวัฒนธรรม การศึกษาไปจนถึงทักษะที่จะช่วยให้คุณนั้นก้าวหน้าในชีวิตครับวันนี้เรามีหัวข้อที่น่าสนใจและเกี่ยวข้องกับอนาคตของทุกคนนะครับนั่นก็คือ ข้ามรั้วภาษาจีนความท้าทายและโอกาสนี่คือชื่อตอนของ Events Campus ในวันนี้นะครับ ในยุคที่โลกเชื่อมโยงกันอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเนี่ย ภาษาไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือในการสื่อสารครับแต่ว่ายังเป็นสะพานนะที่พาเราไปเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมอื่นๆครับและก็เปิดโอกาส ที่เป็นการเปิดประตู สู่โอกาสที่กว้างขึ้นครับ การเรียนรู้ภาษาใหม่จึงไม่ใช่แค่ตัวเลือกครับแต่ว่ามันกลายเป็นความจำเป็นโดยเฉพาะภาษาจีนซึ่งเป็นภาษาที่มีคนพูดมากที่สุดในโลกด้วยจำนวนของผู้พูดที่กว่าพันล้านคนนะครับ จีนไม่ได้มีเพียงขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลกแต่ยังมีบทบาทสำคัญในระดับนานาชาติครับทั้งด้านการค้าเทคโนโลยีและก็วัฒนธรรม คิดดูสิครับ ถ้าเราสามารถพูดภาษาจีนได้นั่นหมายความว่าเราสามารถสื่อสารกับประชากรเกือบหนึ่งในห้าของโลกและเข้าถึงโอกาสใหม่ๆที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตเราไปตลอดกาลครับ ดังนั้นวันนี้เราจะมา ลงลึกนะลงลึกในเรื่องของภาษาจีน ในมุมของความสำคัญความท้าทายในการเรียนรู้และที่สำคัญคือวิธีการ วิธีเปลี่ยนความยากเนี่ยให้กลายเป็นแรงบันดาลใจ พร้อมแล้วใช่ไหมครับถ้าพร้อมแล้วไป เริ่มกันเลยครับ
You are not sad. You just need travel.
ครับพูดถึงความสำคัญของภาษาจีนเนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเรา ถึงควรลงทุนเวลาและพลังงานไปกับการเรียนภาษาที่ดูยากขนาดนี้ คำตอบง่ายๆก็คือภาษาจีนเนี่ยไม่ได้เป็นภาษาหนึ่ง ไม่ได้เป็นแค่ภาษาหนึ่งนะครับที่มีคนพูดมากที่สุดในโลกแต่ยังเป็นภาษาที่เปิดประตูสู่โอกาสในหลากหลายด้านครับไม่ว่าจะเป็นการทำงานการเรียนหรือแม้กระทั่งการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เรามาดูข้อเท็จจริงกันนะครับ จีนเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจใหญ่ อันดับสองของโลกรองจากสหรัฐอเมริกา และยังเป็นผู้ส่งออกสินค้าอันดับหนึ่งของโลกด้วย สิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะโชคช่วยครับ แต่เพราะจีนได้พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการเป็นศูนย์กลางการผลิตและนวัตกรรมด้านเทคโนโลยีครับ โครงการยักษ์ใหญ่อย่างหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง Belt and Road Initiative เนี่ยก็เป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงอิทธิพลทางเศรษฐกิจของจีนในระดับโลกครับ โครงการนี้มีเป้าหมายในการสร้างเครือข่าย เป็นเครือข่ายโครงสร้างพื้นฐานเชื่อมโยงกว่า หกสิบ ประเทศทั่วโลก ซึ่งช่วยสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจในหลายมิติครับ สำหรับประเทศไทยเราเนี่ยครับ จีนเป็นคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดของเราครับ โดยสินค้าส่งออกสำคัญ ก็อย่างเช่นอิเล็กทรอนิกส์สินค้าการเกษตร และก็อาหาร ล้วนมีตลาดใหญ่ในจีนครับ นอกจากนี้ยังมีการลงทุนจากจีนในโครงการสำคัญสำคัญอย่างเช่น รถไฟความเร็วสูงที่แสดงให้เห็นถึงบทบาทของจีนนะครับในฐานะพันธมิตรทางเศรษฐกิจ ดังนั้นครับการเรียนภาษาจีนจึงเปรียบเสมือนการติดตั้งเครื่องมือที่ช่วยให้เราเข้าถึงโอกาสในตลาดแรงงานระดับโลก รวมถึงช่วยให้เราเข้าใจวัฒนธรรมและความคิดของคนจีน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในโลกที่เชื่อมโยงถึงกันมากที่สุดในทุกวันนี้ครับครับการเรียนภาษาจีนอาจจะฟังดูน่าตื่นเต้น แต่แน่นอนครับมันไม่ได้ง่ายเหมือนการเดินผ่านสวนสวย มันเหมือนการปีนเขาครับที่มีทั้งเส้นทางชันทิวทัศน์ที่น่าทึ่งรออยู่ข้างบนครับ หนึ่งในความท้าทายแรกที่หลายคนนี่เจอก็คือตัวอักษรจีนครับ ภาษาจีนใช้ตัวอักษรภาพ หรือที่เรียกว่า Logographic System ตัวอักษรแต่ละตัวนั้นแทนทั้งเสียงและความหมายในตัวเองครับ ซึ่งแตกต่างจากภาษาไทยที่เราใช้ตัวอักษรเสียง เรียกว่า phonetic system นะครับผมยกตัวอย่างเช่นนะครับ ตัวอักษรจีนนะครับคำว่า I I นี่แปลว่าความรัก ไม่ได้บอกให้เรารู้ว่าจะออกเสียงยังไงเหมือนภาษาไทย แต่ต้องจำลักษณะแล้วก็เสียงที่ควบคู่กัน ในชีวิตประจำวันครับ คนจีนเนี่ยต้องรู้จักตัวอักษรอย่างน้อยนะฮะ สอง พันห้าร้อย ถึง สามพัน ตัว เพื่ออ่านออกเขียนได้นะครับ และถ้าคุณผู้ฟังอยากจะเชี่ยวชาญก็ต้องเรียนรู้ตัวอักษรจีนทั้งหมดครับ ซึ่งมีมากกว่า ห้าหมื่น ตัว สำหรับคนไทยครับที่คุ้นเคยกับตัวอักษร พยัญชนะไทย สี่สิบสี่ ตัวเนี่ยนะครับ การเปลี่ยนมาเรียนภาษาจีนอาจจะดูเหมือนว่าเป็นการปีนภูเขาลูกใหญ่เลยทีเดียวแล้วครับ แต่ไม่ได้มีแค่ตัวอักษรที่ท้าทายเท่านั้นนะครับ ระบบวรรณยุกต์ของภาษาจีนนี่ก็ทำให้หลายคนเนี่ยปวดหัว ภาษาจีนกลางนะครับมีสี่เสียงหลักนะครับ และเสียงกลางที่ไม่มีวรรณยุกต์นะครับ อย่างเช่นคำว่ามา แปลว่าแม่นะครับ ใช้วรรณยุกต์เสียงสูง และคำว่ามา แปลว่าด่า ก็ใช้ วรรณยุกต์ ต่ำลงนะครับ มา มา <laughs> ฟังแล้วก็อย่าเพิ่งท้อครับนะหรือคำว่า มา แปลว่ามา มา แปลว่ามา ก็ใช้เสียงขึ้นลงครับอ่าแล้วก็คำว่ามา ซึ่งก็เป็นคำถามนะ เป็นเสียงกลางที่เบาแล้วก็สั้น เสียงที่แตกต่างกันเพียงเล็กน้อยนี้ทำให้ความหมายมันเปลี่ยนไปครับ แต่ว่าตัวอักษรมันคนละตัวกันนะครับ นอกจากนี้ยังมีพยัญชนะบางตัวครับที่ไม่มีในภาษาไทยนะครับ อย่างเช่นคำว่าชื่อ ชื่อ ซื่อนะหลายคนอาจจะรู้สึกออกเสียงยาก และมักจะออกเสียงกันไม่ชัดเจนนะครับ สุดท้ายคือเรื่องของไวยากรณ์นะครับ ภาษาจีนอาจจะดูเรียบง่าย เพราะไม่มีการเปลี่ยน รูปคำกริยาตามกาลเวลาหรือว่าเอกภพ หรือว่าพหูพจน์นะครับ แต่ก็ยังมีความสับสนในเรื่องของการเรียงคำในประโยคนะครับ อย่างเช่นในภาษาไทยเราเนี่ยเราจะคุ้นเคย หรือว่าพูดคำว่าฉันกินข้าวตอนเช้าครับ แต่ในภาษาจีนจะจะเรียง ว่าเจ้าซางเหวอซื่อฝาน แปลว่าตอนเช้าฉันกินข้าว ครับ ตัวช่วยสำคัญนะฮะคือคำเสริมครับอ่าเช่นเช่นคำว่าเลอเลอที่ใช้บอกการกระทำเสร็จนะครับ หรือคำว่ากัวที่หมายถึงว่าประสบการณ์ใน อดีตอะไรประมาณนี้นะครับ ครับแปลว่าการเรียนภาษาจีนเนี่ยจะเต็มไปด้วยความท้าทายนะครับ แต่แต่ความพยายามของคุณนะครับ จะไม่สูญเปล่าแน่นอนนะฮะเพราะว่า ทุกขั้นทุกตอนนะที่คุณข้ามผ่านเนี่ยจะช่วยให้คุณพาไปสู่โอกาสใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นมากมายครับ ครับการพูดถึงการเรียนภาษาจีนแล้วเนี่ยนะฮะ ถ้าเราพูดถึงการเรียนภาษาจีนแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับเรื่องใหญ่และโอ้ยแล้วก็ยากเหลือเกินใช่ไหมครับแต่รู้หรือไม่ครับว่าถ้าเราใช้วิธีการที่เหมาะสมการเรียนภาษาจีนเนี่ยจะไม่ได้เป็นเพียงแค่ ได้ผลนะครับแต่ยังสนุกมากด้วยครับวันนี้ผมก็เลยมีเทคนิคดีๆนะฮะที่จะช่วยให้ทุกคนนั้นเพลิดเพลินไปกับการเรียนภาษาจีนครับมาดูกันเลยครับ อย่างแรกครับหนึ่งคือเริ่มต้นจากสิ่งใกล้ตัวครับ เริ่มต้นจากสิ่งใกล้ตัวนะฮะการเริ่มต้นจากคำศัพท์หรือว่าประโยคง่ายๆนะครับที่เราสามารถใช้ในชีวิตประจำวัน เป็นสิ่งที่ ช่วย สร้างความมั่นใจนะครับเช่นคำว่า นีฮาวที่แปลว่าสวัสดีนะครับหรือคำว่า เซียเซียที่แปลว่าขอบคุณนะครับ การเรียนรู้คำและประโยคที่ใช้บ่อยแล้วลองฝึกพูดในสถานการณ์จริงนะครับอย่างเช่นการทักทายเพื่อนหรือว่าแสดงความขอบคุณนะครับ เริ่มต้นเปิดประตูการเรียนภาษาจีนเนี่ยก็ด้วยการพูดคำว่าสวัสดีนีฮาวหรือว่าขอบคุณก็เสียเสียเนี่ยก็ได้แล้วนะครับมันก็จะเพิ่มความมั่นใจเปิดประตูแง้มประตูในการเรียนภาษาจีนของเราต่อยอดต่อไปได้นะครับข้อสองนะครับคือการฝึกออกเสียงให้ถูกต้องนะครับอย่างที่เราพูดถึงในช่วงที่แล้วนะครับว่าวรรณยุกต์ภาษาจีนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับการออกเสียงผิดเนี่ยทำให้ความหมายเปลี่ยนไป ได้เลยใช่ไหมครับเอออย่างเช่นคำว่า ม้าเนี่ยที่แปลว่าอามาแปลว่าม้าเนี่ยครับหรือว่า อ่าคำว่ามาที่เป็นคำถามอย่างเงี้ยครับหรือว่าคำว่า อ่าม้า กับคำว่าม้านี่นะฮะม้าที่แปลว่าแม่อาจจะไม่คำหนึ่งไปแปลว่าด่าก็ได้นะครับฉะนั้นเรื่องของวรรณยุกต์เนี่ยก็ต้องเรียนรู้กันนะครับคุณผู้ฟังฝึกออกเสียงให้ถูกต้องนะครับวรรณยุกต์ภาษาจีนนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากนั่นแหละครับการออกเสียงผิดเนี่ยทำให้เรานะครับอาจทำให้ความหมายนั้นเปลี่ยนไปเลยนะครับ ใช้แอปพลิเคชันหรือว่าเว็บไซต์ที่มีเจ้าของภาษาเนี่ยฝึกช่วยครับ เว็บไซต์นะฮะก็มีเยอะแยะมากมายนะฮะไม่ว่าจะเป็น แอปพลิเคชัน Hello Chinese นะครับหรือว่าจะเป็น YouTube ก็ได้นะครับที่มีคลิปการ สอนการออกเสียงนะพร้อมลองพูดตามให้ ถูก ต้อง ได้ นะครับตัวอย่างคำง่ายๆนะครับคำว่า มาม่าที่แปลว่าแม่นะครับ มาที่แปลว่าด่านะครับเห็นไหมครับว่าการเปลี่ยน วรรณยุกต์เนี่ยเพียงเล็กน้อยนะมันก็ก็เปลี่ยนความหมายทันทีนะครับว่าคำว่ามาแปลว่าแม่คำว่ามาแปลว่าด่านี่ครับ <laughs> เปลี่ยนไปเลยครับความหมายก็จะเปลี่ยนไป อย่างที่สามครับคือการฝึกเขียนตัวอักษรจีนนะครับการ เรียน เรียนตัวอักษรจีนเนี่ยมันไม่ได้แค่เป็นเรื่องท่องจำครับแต่ต้องต้องฝึกเขียนด้วยนะครับยังต้องฝึกเขียนด้วยนะครับเพราะว่า ตัวอักษรจีนนั้นมีลำดับขีดที่เขาเรียกว่า stroke order นะที่เฉพาะเจาะจงนะครับการฝึกเขียนเนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยเข้าใจโครงสร้างของตัวอักษร นะครับอย่างเช่นคำว่า I เนี่ยที่แปลว่าความรักเนี่ยก็ ประกอบไปด้วยตัวด้วยการขีดหลายขีดนะครับที่ต้อง เขียนตามการเรียงลำดับนะครับคำว่า I กว่าจะขีดได้เดี๋ยวหลายหลายจึ๊กจึ๊กหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อ่ะ อ่า นะ เราใช้ stroke order นะฮะ ลำดับขีดนะครับว่า อ้ายเนี่ยที่แปลว่าความรักถึง สิบสอง ครั้งด้วยกันนะ หรือว่าจะลองใช้แอปพลิเคชันนะฮะ Scripter นะครับ หรือว่าขีดเขียน บนตัวอักษรบนกระดาษอย่างนี้นะครับจะช่วยให้เราเนี่ยจำตัวอักษรได้แม่นยำมากขึ้นนะครับ อย่างที่สี่นะครับ ใช้สื่อที่คุณชอบครับ การเชื่อมโยงการเรียนภาษากับสิ่งที่เราชอบช่วยเพิ่มความสนุกได้นะครับ ถ้าเราชอบฟังเพลงชอบดูซีรีส์จีนอย่างนี้นะครับ ก็ลองฟังลองดูเพลงจีนซีรีส์จีนนะ อย่างเพลงของเจโจนะครับ อ่าหรือว่าจะเป็นเทเลซ่าทังนะครับ แต่ถ้าชอบซีรีส์ก็อาจจะเริ่มด้วยซีรีส์จีนนะครับ ที่มีคำบรรยายนะครับ อย่างเช่น The The Tamet อ่า หรือว่าชื่อจีนว่า เฉินชิงหลิงนะฮะ หรือจะเป็นรายการวาไรตี้สนุกสนุกอะไรก็ได้ นะครับ อย่างที่ห้าก็คือการตั้งเป้าหมายแล้วก็ฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอนะครับ ตั้งเป้าหมายเล็กๆนะครับ เรียนรู้คำศัพท์ห้าคำต่อวันอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่า เรียนประโยคใหม่หนึ่งประโยคในแต่ละสัปดาห์นะครับ ก็ลองฝึกอย่างสม่ำเสมอนะครับ จะช่วยให้คุณนั้นค่อยๆเก่งขึ้นแบบที่ ไม่รู้ตัวก็ได้ครับ นี่คือ ห้าเทคนิคนะครับในการ เรียนรู้นะครับ ภาษาจีนนะครับ ที่ เรียกได้ว่านะครับ ผมนำมาฝากกัน นะฮะ ง่ายๆนะครับ ซึ่งดูมันอาจจะเหมือนดูว่าการเรียนภาษาจีนมันยากนะครับ แต่ถ้าเราลองทำเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆนะครับ นะเปิดใจแล้วก็โอกาสก็จะตามมานั่นเอง นะครับ อ่ะเห็นไหมครับว่าภาษาจีนเนี่ย ฟังมาดูตรงนี้อาจจะ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับสำคัญคือการเรียนรู้ด้วยความสนุกแล้วก็การฝึกฝนอย่างต่อเนื่องนั่นแหละครับ เชื่อว่าทุกคนทำได้นะครับ และเมื่อคุณเห็นพัฒนาการของตัวเองเนี่ยจะ มีความรู้สึกภูมิใจแล้วก็อยากจะเรียนรู้ต่อไปอย่างแน่นอนครับ เมื่อเราสามารถข้ามผ่านความท้าทายการเรียนภาษาจีนไปได้นะครับ โลกแห่งโอกาสที่รออยู่จะเปิดกว้างสำหรับเราอย่างไม่น่าเชื่อครับ ภาษาจีนไม่ได้เป็นเพียงทักษะที่จะช่วยให้คุณโดดเด่นในตลาดแรงงานเท่านั้นครับ แต่ยังเป็นสะพานที่เชื่อมคุณกับวัฒนธรรม โอกาสทางธุรกิจและก็ความสัมพันธ์ใหม่ๆในระดับสากลนะครับ ลองคิดดูสิครับ นึกภาพดูว่าถ้าคุณสามารถพูดอ่านและก็เขียนภาษาจีนได้เนี่ย คุณก็สามารถสื่อสารกับประชากรโลกที่พูดภาษาจีนกว่า หนึ่งจุดสี่ พันล้านคนได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นคนจีนในประเทศจีนเองหรือว่าจีนชาวจีนพ้นทะเลในประเทศอื่นๆนะฮะ ทักษะนี้จะช่วยให้ คุณผู้ฟังเนี่ยเข้าใจพวกเขามากขึ้นนะครับ ไม่ใช่แค่ในเรื่องภาษาแต่ยังรวมถึงวัฒนธรรมและก็แนวคิดครับ ในด้านการทำงานครับภาษาจีนช่วยเพิ่มโอกาสให้คุณได้ ร่วมงานกับบริษัทข้ามชาติหรือว่าองค์กรที่มีการติดต่อกับตลาดจีนนะครับคุณอาจจะเป็นตัวแทนในการเจรจาธุรกิจหรือว่าได้ทำงานในโครงการใหญ่ๆที่เกี่ยวข้องกับโครงการ หนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางนะนะซึ่งก็มีบทบาทสำคัญในระดับโลกก็ได้นะหรือว่าได้ด้านการศึกษานะครับภาษาจีนเนี่ยเปิดโอกาสให้คุณได้เรียนต่อในมหาวิทยาลัยชื่อดังในจีนอย่างเช่นมหาวิทยาลัยชิงหวาหรือจะเป็นมหาวิทยาลัยปักกิ่งอย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็จะมีทุนการศึกษามากมายสำหรับนักเรียนต่างชาตินะครับนอกจากนี้การรู้ภาษาจีนเนี่ยจะทำให้คุณได้สัมผัสนะได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆในการเดินทางท่องเที่ยวในจีนแบบเจาะลึกนะเช่นการสำรวจสถานที่สำคัญอย่างกำแพงเมืองจีนอย่างนี้นะครับพระราชวังต้องห้ามหรือว่าชิมอาหารท้องถิ่นโดยไม่ต้องกังวลเรื่องของการสื่อสาร นี่แหละครับคือโอกาสที่รออยู่เมื่อคุณสามารถ เรียนรู้และใช้ภาษาจีนได้อย่างมั่นใจนะครับโลกทั้งใบจะรู้สึกกว้างขึ้นนะครับคุณก็จะพบว่าการรู้ภาษาที่หลากหลายเนี่ยไม่ใช่แค่ช่วยเปิดประตูนะครับแต่ยังช่วยสร้างเส้นทางที่คุณอาจไม่เคยคิดถึงมาก่อนนะครับ มาถึงช่วงที่หลายคนรอคอยนะครับช่วงตอบคำถามนะที่ผมทำเป็นอ่า คิว แอนด์ เอ ก็แล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยาก อาจจะกำลังลังเลหรือว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับการเรียนภาษาจีนมาดูกันว่าคำถามที่พบบ่อยมีอะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกคือต้องเรียนภาษาจีนทุกตัว เลยหรือเปล่านะครับ ก็ไม่จำเป็นนะครับคุณไม่ต้องรู้ตัวอักษรจีนทั้งทั้งหมดถึง ห้าหมื่น ตัวเพื่อที่จะพูดอ่านหรือว่าเขียนภาษาจีนได้นะครับคือในชีวิตประจำวันเนี่ยเราใช้ตัวอักษรประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน ตัวเท่านั้นนะครับซึ่งเป็นจำนวนที่สามารถเรียนรู้ได้ทีละนิดทีละน้อยละครับ ครับ อ่ะคำถามต่อมาถ้าพูดภาษาจีนไม่ได้ไม่ได้คล่องเลยเนี่ยจะเริ่ม งานที่ใช้ภาษาภาษาจีนได้ไหมนะฮะจะเริ่มงานที่ใช้ภาษาจีนได้ไหมเนี่ย นะครับถ้าเราพูดจีนไม่คล่อง ได้แน่นอนครับ คุณไม่จำเป็นต้องพูดได้คล่อง ตั้งแต่เริ่มต้นครับหลายองค์กรยินดีที่จะฝึกอบรมเพิ่มเติมหรือว่าใช้ความรู้พื้นฐานที่คุณมีเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นในการพัฒนา ก็ได้นะครับนะ อีกคำถามครับการเรียนภาษาจีนเนี่ยต้องใช้เวลานานแค่ไหน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเป้าหมายและก็ความพยายามนะครับถ้าคุณฝึกฝนวันละหนึ่งชั่วโมงเนี่ยครับอย่างต่อเนื่องหกเดือนถึงหนึ่งปีเนี่ยคุณจะสามารถสื่อสารขั้นพื้นฐานได้นะครับและก็สามารถต่อยอดไปสู่ระดับที่สูงขึ้นตามเวลาละครับ จำเป็น ต้องไปเรียนที่จีนไหมถึงจะเก่งอ่าอันนี้ไม่จำเป็นครับในยุคนี้สามารถ เรียนภาษาจีนออนไลน์หรือว่าจากครูเจ้าของภาษาได้โดยตรงครับโดยไม่ต้องเดินทางแต่ถ้าคุณมีโอกาสนะ มีสตุ้งสตังไปเรียนหรือว่าใช้ชีวิตในจีนนะครับแหมก็แน่นอนว่ามันจะช่วยให้คุณนั้นพัฒนาทักษะได้ เร็วขึ้นนะครับอ่ะนี่ก็เป็นคำถามส่วนหนึ่งนะครับที่ผมทำเป็น คิว แอนด์ เอ ให้นะครับ ก่อนจะจบกันวันนี้ครับขอฝากข้อคิดเล็กๆไว้ให้ทุกคนนะครับการเรียนภาษาจีนอาจจะฟังดูเหมือนการปีนเขาลูกใหญ่อย่างที่บอกไปมันอาจจะยากลำบากในช่วงแรกอาจต้องใช้ความพยายามมากกว่าที่คาดคิดแต่ทุกอย่างทุกย่างก้าวนะที่คุณพยายามหรือว่าการเข้าใกล้ยอดเขามากขึ้นเนี่ยมัน มันสุดยอดแล้วล่ะครับนะฮะถ้าเราพยายามเนี่ยมันก็คือการเข้าใกล้ยอดเขามากขึ้นนั่นแหละนะครับภาษาจีนนะครับไม่ใช่แค่ทักษะทางภาษานะครับแต่เป็นสะพานที่จะพาคุณไปพบกับโลกใหม่โอกาสใหม่และมิตรภาพใหม่ๆถ้าวันนี้นะครับคุณกำลังลังเลที่จะเริ่มต้นนะครับลองถามตัวเองดูนะครับว่าอะไรที่ทำให้คุณอยากเรียน ความฝันหรือว่าเป้าหมายอะไรที่คุณอยากจะทำให้สำเร็จ และนะครับจำไว้นะครับว่าทุกความสำเร็จเริ่มต้นจากก้าวแรกเสมอครับไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับการเรียนรู้ เริ่มเรียนรู้สิ่งใหม่ๆขอให้ทุกคนฮะกล้าลอง กล้าฝัน กล้าก้าวออกจากเขตปลอดภัยของตัวเองนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่มาร่วมเดินทางกันใน Event Campus ในตอนนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับขอให้ทุกคนมีแรงบันดาลใจที่สดใสพร้อมเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆไปด้วยกันนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ